เราไม่ได้เอาอะไรกันมาเลยอะ เราลืมห้องกันไว้นู้น
ณท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นโคลนสาบควาย ถ้าจะกล่าวถึงทองกวาวและไอ้คราวนั้น ท่านก็คงจะจำกันได้ดีในเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
โอ้โหแม่งดัง
ที่เป็นตำนานมาหลายสิบปี การพัฒนาการ
กูต้องไปนอนตรงเนี้ย
ของเทคโนโลยี สามจี
มันจะได้เห็น
ก็เข้ามามากมาย ทำให้มนต์รักลูกทุ่ง พัฒนามาเป็น
จระเข้กูราดน้ำไม่ฉ่ำเลย
มนต์รักลูกครึ่ง ฉากแรกพบกับพี่เคล้าไอ้หนุ่มลูกทุ่งคนจน
ไอเบียร์มันไม่พูดอะ
รัวละรินเคล้ากลิ่งกองฟ้า เต่าผัดเผ็ด เป็ดตับผัด เห็ดตับเต่า
เฮ้
จะแหกทำไมถูกแล้ว
อ๋อ ประทานโทษนี่เป็นพระเอกลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้อย่างนี้มีความรู้ไหมครับเนี่ย
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่
มาจากไหน
ผมสัญจรจากจอมเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
นิสัยเป็นไง
นักร้องคนซื่อ ที่ชื่ออันเดสพียา
เอาละพอพอ
โอ้ทีนะ
ไอเบียร์ดึงกางเกงมา
ดาว จากเธอนะ
เออ ผมบอกให้หยุด
หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปเลยแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ
บอกให้หยุดไงเฮ้ย
ให้นี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วแค่บางคนไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจาก
จะบ้าเลยครับคุณจะมาไปถึงไหนเจรจาได้แล้วครับ เออตาบ้านี่
ชีวิตของไอ้คราวส์ มีความรักกับทองกวาว
ทองทองแตงกวา
แต่ก็ต้องมาโดนถูกขีดกั้น
ทองกวา
เพราะความจนของเรา อยากจะรู้เหลือเกิน ว่าความจนอ่ะ มันเป็นยังไง
ก็ไม่มีจะกินไง และในขณะเดียวกันทองกวาวก็หนีพ่อมาถึง
ใช่ป่ะ
เราจะไม่ยืนเฉยนะยืนเฉยอะเวลามี
เมียเมียหมูก็รู้ว่าลิง
พี่คลาว ทองกวาวเอง
พี่ขอโทษโอ้พี่คิดถึงตาเบลอหมดเลยอ่ะ
พี่คลาว ขอกินกัน
ที่เธอพูดมามันก็มีเหตุผล
เฮ้ย ไปฟังกันรู้เรื่องตอนไหนครับเนี่ย ทองกวาวก็เหมือนกันเธอไปอยู่กับเขาเนี่ยเธอพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องค่ะศึกษามา
ศึกษามายังไงครับ
ภาษาอังกฤษชอบลงท้ายด้วยสระเออ
อ๋อ ภาษาอังกฤษนี่จะลงท้ายด้วยสระเอออย่างเช่นพ่อ
จ้ะ Father
พ่อนี่ father พ่อ
Father
แม่
Father
หมอ
Doctor
ชาวนา
Farmer
พระ
เหลืองเออเฮอ
พระอะไรเหลือเออเฮอ
พระบ้านพี่ใส่จีวรเขียวเหรอคะ
เฮ้ยจะมายอกย้อนแม่คนนี้
พี่คลาว
คิวไอคิว
ทองกวาวคิดถึงพี่คลาวมากเลยจ้ะ
มัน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  กล้องมันต้องกระเทือนมันเนี่ย
ทองกวาวขอร้องเพลงคู่กับพี่คลาวสักเพลงได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ้า
รับฟังเพลงคู่จาก
เออพอพอ
คู่ พระคู่นางครับ
ลิ้วลมพัด
ไปเตรียมตัวออกดิ
ดอกคำใต้
ไปเตรียมตัวออกดิไปเตรียมตัวออกดิ
หอมละมุน
เตรียมตัวออก เนี่ยก็ยืนตรง ตรงนู้น
โอ้ละน้อง เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครใครว่ารักเราได้ สู่สวรรค์
จบแล้ว
ทองกวาวพี่คลาวมายืนคู่เฉยๆจ้ะ
ไปดิ ถามถามถาม ถาม กูรู้แล้ว
พี่ขาวทองกวาวอยากไปเที่ยว พาไปเที่ยวหน่อย ได้สิทองกวาว เดี๋ยวพาไปเที่ยว เดี๋ยวพาไปดูจระเข้ ได้เลย พอดีที่หมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านโอกาเล่โอกาล่ามีการแสดงจระเข้อยู่ ไปด้วยไหม ไป let's go
เฮ้ยเลโก้เลย เลโก้
โอ้ไอ้เข้เยอะเลยวะ โอ้โหจระเข้ ครับนี่คือการแสดงโชว์จระเข้สุดหวาดเสียวอุ้ย ทำได้ไงวะ อ๋อจระเข้กำลังวัดครับ เขาจะทำอะไร เฮ้ย ทำได้ไงครับจังหวะนั้น เออ เรียกเสียงคนดู อยากให้ใจกรี๊ดหน่อยนะ แล้วอุ้ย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  อุ้ย ขอจบการโชว์การแสดงจระเข้ไว้แต่เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ทางมาถึง
ด้วยศักดิ์ศรีของพ่อกำนันเห็นภาพบาดตาบาดใจระหว่างทองกวาวและไอ้หนุ่มลูกครึ่งจงตะโกนออกไปสุดเสียงว่า
ฮัลโหล
ขอสายใครครับ จะบ้าแล้วก็ทักทาย
มองไม่เห็นว่ามันไกลจัง
ฝรั่งตีกลองบ้าว่ากัน
ดีครับดี
ต้องครู
ดูนี่เดี๋ยวกูให้ดูเฮ้ย
จัดไปไอ้เจิด
ห้องห้อง ห้องห้อง แมวกินหมาซะแล้วจะบ้าหรือไงเออ
ไม่ได้เรื่อง ไอ้ขาวเอ็งอย่ามายุ่งกับลูกข้านะ
ก็เรารักกันดิพ่อ
ทองกวาวก็เหมือนกัน พ่อเลี้ยงเองมาแต่อ้อนแต่ออกไม้มั่นปั้นหม้อ
เฮ้ ปั้นมือ
ปั้นมือเสร็จจะส่งไปเรียนปั้นหม้อที่บ้านเชียง
อ๋อ
หน้าซิวหน้าขวานไม่ได้อะไรนะนี่เฮ้ยมา
เออ ดูไว้เจอ
อีกแล้วเหรอ
ต้องดูไอ้หนุ่มกรุงเทพนี่มันจะมาสู้ฉันได้ไง
ทำให้เขาเห็น จะบ้าหรือไงเป็นศัตรูกันเสียงแดงหน่อย ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่อง
เออ
ทองกวาวกลับบ้านกับพ่อ
ไม่กลับ
เอ็งจะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
เอ็งจะกลับไม่กลับ
จะเป็นจะตายไงก็ไม่ กลับ
ถ้าเอ็งไม่กลับขอกลับ
โอ้ใจแข็งหน่อยสิพ่อ
ลูกสาวเราต้องเอาคืนมาถอยมาแสดง
อีกแล้วเหรอ
ทองกวาวมานี่ทองกวาวทองกวาวแต่งงานกับพี่เถอะนะ แต่งงานกับพี่เถอะนะ ขอร้องทองกวาวแต่งงานกับพี่เถอะนะ
โอ้น้องจะเนียมอาย
ทำไมหันมาสนใจดูสิเราไปไหนกัน
ทำนาเกลือ ขายเกลือไว้ซื้อข้าว
เพลงอะไรของเขา บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
จะมองแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรถ้ามองเต็มใจก็อยากให้เรานะสมปอง
เจ้าก็คือกันนั่นแหละอย่าว่าแต่ใคร ตัวเจ้ามันน้อยแล้วมันจักจี
เธอร้องยังไงกันล่ะแม้เธอดี
จะลองอย่างนี้แล้วเธอจะทำไม
เพียง
แล้วพี่ไม่เสียใจหรอก
ไม่เกี่ยวอะไรครับพ่อเออทองกวาว ในในเมื่อเจ้าไม่เลือกข้าไม่เป็นไรไอ้ขาว เองจะมาดีกว่าข้าได้ยังไง ตัวต่อตัวเลยนะ คนละกระบอกนะ
ผมยังไม่รู้
ข้าวหลามเหรอ
ครับ
ผมยังไม่รู้
ขู่เขาไว้สมองเล็กๆน้อยๆอย่างเองอ่ะคนละเล่มมะ
หนังสือเหรอ
ครับ ไอ้ขาวให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
เอาไว้
ให้มันกระจายไปข้างหนึ่งคนละลูกไหม
มะม่วงเหรอ
ครับ
เฮ้ย
ไม่รู้ทางดูพ่อแจ๋ว่ะ
มันน่ากลัวตรงไหนวะ
ใช้การไม่ได้
เออ
ไอ้ขาวไม่นึกเลยว่าชีวิตเองต้องมาจบที่ท้องทุ่งแห่งนี้ ดาบเล่มนี้ข้ารับมาต่อจากกำนันพ่อของข้า จะดื่มเลือดเองสังเวยที่นี่ไอ้ขาวเองอย่าอยู่ชัยภูมิ
อย่าอยู่เลย
ไปให้มันชัวร์ๆไอ้ขาวเองเตรียมตัวตายเฮ้ย
ขยันเหลือเกินเล่นนะพ่อ เฮ้ย
อะไรเรียนกัน
บ้าน
เออวี่ ไอ้ขาว
แหมพ่อเดี๋ยวข้ามันลูกเต๋าเราล่อขึ้นมาฆ่ามันให้ตายต้องให้ฆ่ามันให้ตายถ้าฆ่าไม่ตายมันตายแน่เลยเดี๋ยวต้องฆ่ามันให้ตายฆ่าลูกสาว
ใช่ข้าต้องฆ่า
ฆ่ามัน
ฆ่ามึงเนี่ย ตะโกนจังเลย ไอ้ขาวเอ็งเตรียมตัวตาย
หยุด เรียกหนูทำไมพี่ เฮ้ย ไม่ได้รู้เรื่องเลย เขาเรียกตุ๊ดไม่ได้เรียกกระเทยลงไป
ไอ้ขาวเอ็งเตรียมตัวตาย
พ่อกำนัน แกฆ่าลูกสาวตัวเองตาย แกจะต้องเป็นจิตรกร กรรมกร ฆาตกร แค่ทำไมละถูกแล้ว แต่ไม่คุณตายยังสวนเลยนอนไป คุณรู้เรื่องเลย
ไอ้ เขา เอ็งทำให้ข้าฆ่าลูกสาวคนเดียวของข้าไอ้เจิดกลับมา ไอ้เขาไอ้ตาย เฮ้ย เฮ้ย
พ่อกำนัน พ่อกำนันเกิดตกใจที่เกิดบันดาลโทสะฆ่าทุกคนตายหมดพ่อกำนันเลี้ยวซ้ายพ่อกำนันแลขวา พ่อกำนันที่กลัวความผิดจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย ที่มันตัดเส้นเลือดใหญ่เลือดของเขาท่วมร่างกายเขาจะไม่รู้จะตายตรงไหนโซซันโซเซโซซันโซเซโซซันโซเซ พ่อกำนันพ่อกำนันโซซันโซเซแบกร่างกายที่กำลังจะหมดลมหายใจและล้มลง
ไปตายที่อื่น
โอ้ยตายยากเหลือเกินไอ้พ่อกำนันไอ้พ่อกำนันโซซันโซเซโซซันโซเซและหมดลมหายใจลงไป และนี่ก็คือตำนานมนต์รักลูกครึ่ง
เข้าไปจบแล้ว เข้าไป
โรงเรียนบ้านหนองสโหนขอขอบคุณครับ
ปรบมือ